รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เวลาคนให้อภัยกันเนี่ยบางคนให้อภัยกันตอนไหนครับตอนที่สิ้นชีพไปแล้วก็มี ก็ขอ สวัสดีขอเจริญพรทุกท่านที่ชมรายการอยู่เย็นเป็นสุข ซึ่งผลิตโดยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยหรือมมร.ฝ่ายเผยแผ่พุทธศาสนาและส่งเสริมการสอนศีลธรรมในวันนี้ สำหรับรายการอยู่เย็นเป็นสุขในวันนี้ที่ทาง รายการ ได้นิมนต์เชิญอาตมาภาพกับผมเองมาคุยในวันนี้ ก็อยากจะพบปะกับทุกท่านที่ชมรายการอยู่ โดยในวันนี้ทางรายการอยู่เย็นเป็นสุข ได้นิมนต์เชิญมาคุยในประเด็นเรื่อง การให้อภัยที่แท้จริง ทุกวันนี้สังคมเรามักจะพูดคุยกันว่า เวลาเราให้อภัยกันเนี่ย ให้อภัยแบบไหนจึงจะถูกต้อง หรือให้อภัยอย่างไรจึงจะถือว่า เหมาะสม ต้องให้เร็วให้ช้า หรือว่าต้องให้ทันทีทันใดเลยหรือต้องรอเวลานานขนาดไหนจึงจะถือว่าเป็นการให้อภัยที่เหมาะสม เราจะเห็นว่าเวลาคนให้อภัยกันเนี่ยบางคนให้อภัยกันตอนไหนครับตอนที่สิ้นชีพไปแล้วก็มี บางคนให้อภัยกันเมื่อคุยกันไม่ถึง สามสี่ นาทีก็ให้อภัยกันแล้วก็มี หรือบางคนเจอกันทุกวัน ก็ไม่เคยให้อภัยกันเลยก็มี ฉะนั้นวันนี้ทางรายการอยู่เย็นเป็นสุขโดยมมรฝ่ายเผยแผ่พุทธศาสนาและส่งเสริมการสอนศีลธรรม นิมนต์เชิญอาตมาภาพกับผมเองมาคุยในวันนี้เพื่ออยากจะให้เราได้คำตอบเกี่ยวกับว่าการให้อภัยที่แท้จริงนั้นควรเป็นอย่างไร เพราะว่าเราจะเห็นว่าในสังคมนั้นคุยกันมากว่า คนนั้นให้อภัยคนนั้นไม่ให้อภัยคนนั้นให้อภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนนั้นให้อภัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนนั้นไม่ให้อภัยเลย แล้วตกลงแล้ว คุณหรือใครหรือเราเองใช้มาตรฐานใช้เกณฑ์ตัดสินอะไรเป็นการตัดสินว่าเราจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัย ยกตัวอย่างง่ายๆถามว่าเวลาเราบอกว่าให้อภัยเนี่ย สมมุติเราให้อภัยคนอื่นแต่คนอื่นไม่ให้อภัยเรา การให้อภัยมันจะมันจะยังคงอยู่ใช่ไหม คล้ายๆกับว่าการทำสงคราม ถ้าฝ่ายหนึ่งยุติฝ่ายหนึ่งไม่ยุติสงครามก็ยังไม่ยุติ แต่ถ้าสงครามจะยุติก็ต่อเมื่อว่าฝ่ายหนึ่งหยุดแล้วก็ฝ่ายหนึ่งก็หยุดด้วย เรียกกันว่าหยุดทั้งสองฝ่าย การให้อภัยก็คงไม่ได้แตกต่างจาก สงครามดังที่กล่าวมาดังนั้น รายการอยู่เย็นเป็นสุขในวันนี้ก็เลยเชิญอาตมาผมเองมาคุยเพื่อที่จะเราพาทุกท่านพาพวกเราทุกคนได้แสวงหาคำตอบว่าการให้อภัยที่แท้จริงเป็นอย่างไร การให้อภัยที่แท้จริงเป็นอย่างไรนั้น วันนี้เราจะคุยกันเป็นสี่ประเด็นใหญ่ๆก็คืออะไรคือการให้อภัย ประเด็นที่หนึ่งคืออะไรคือการให้อภัย ประเด็นที่สองคือปัญหาการให้อภัยไม่ได้เป็นเพราะอะไรทำไมเราจึงให้อภัยกันไม่ได้ ประการที่สามคือวิธีการให้อภัย และก็ประการที่สี่ซึ่งเป็นประการสุดท้ายก็คือประโยชน์ของการให้อภัย วันนี้เราจะคุยกันในสี่ประการ อะไรคือการให้อภัย ปัญหาการให้อภัยไม่ได้ วิธีการให้อภัยและก็ประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการให้อภัย เรามาเริ่มต้นในประเด็นที่หนึ่งก่อนกันนะครับ ประเด็นที่หนึ่งอะไรคือการให้อภัย เวลาเราเห็นคนอื่นให้อภัย หรือเราเองให้อภัยคนอื่นนั้น ท้ายที่สุดแล้วเรารู้จักคำว่าให้อภัยหรือความหมายของมันเนี่ยมากขนาดไหน หลังจาก ตัวกับผมเองตัวอาตมาภาพเองได้ไปเห็นปรากฏการณ์ต่างๆแล้วก็เลยมีคำถามก็เลยสรุปว่า ความหมายของคำว่าการให้อภัยเนี่ย ตามนัยยะที่แสวงหามาได้ มีอยู่สองประการดังนี้ การให้อภัยจะเกิดขึ้นจาก คำว่า meaning หรือความหมายของคำว่าให้อภัยเนี่ยมีอยู่สองนัยยะดังนี้หนึ่งเพิ่มปริมาณความรัก การให้อภัยเนี่ย เราสามารถวัดได้จากเพิ่มปริมาณความรัก ถ้าเรายังรักไม่ได้เรายังเพิ่มปริมาณความรักไม่ได้ การให้อภัยก็ไม่มี ฉะนั้นความหมายประการที่หนึ่งของคำว่าอะไรคือการให้อภัยก็คือเพิ่มปริมาณความรัก ถ้าเรารู้ถ้าเรารู้สึกรัก หรือว่าเราสามารถรักอะไรได้เนี่ย คำว่าอภัยมันจะเกิด มันก็คือนัยยะของที่หนึ่งของคำว่าการให้อภัย ประการที่สองก็คือลดความโกรธเกลียดได้ นี่คือประการที่สำคัญเลย ฉะนั้นความหมายของการว่าให้อภัยก็คือลดปริลดปริมาณความโกรธเกลียดได้แล้วก็เพิ่มปริมาณความรักได้ นั่นคือนัยยะที่ทางกับผมเองตัวอาตมาภาพเองได้เสนอว่ามันคือประเด็นสำคัญเลย ฉะนั้นการมาให้การว่าให้อภัยจึงหมายถึงเพิ่มความรักแล้วก็ลดความโกรธเกลียด แล้วถามว่าทำไมเราจึงให้อภัยไม่ได้ ทั้งที่จริงเราก็รู้ครับว่าการให้อภัยนั้นอาจจะทำไม่ยาก แต่ทำไมเราจึงให้อภัยกันไม่ได้ บางคนนะ ให้อภัยตัวเองให้อภัยคนอื่นยังไม่ได้ไม่พอนะให้อภัยตัวเองยังไม่ได้ก็มี ฉะนั้นอันนี้คือโจทย์สำคัญวันนี้เราก็เลยจะมาร่วมกันแสวงหาคำตอบนอกจากเราได้รู้ครับว่าอะไรคือ ความหมายของคำว่าการให้อภัยแล้วเรามาดูกันครับว่าทำไม การให้อภัยจึงเกิดขึ้นไม่ได้หรือปัญหาการให้อภัย เราให้ไม่ได้เพราะอะไร มองได้สี่ประเด็นดังนี้ การให้อภัยที่เราให้กันไม่ได้เนี่ย มีอยู่สี่ประเด็นสาเหตุมีอยู่สี่ประเด็น หนึ่งเพราะรักมากไป การให้อภัยไม่ได้ มันมาจากความ มันรักมากไป เช่นในกรณีเรามีสิ่งของบางอย่างแล้วมีคนใดคนหนึ่งมาทำให้เรามาทำให้มันเปลี่ยนรูปร่างไปหรือมันทำให้เพี้ยนไป เราก็จะเกิดความรู้สึกอาฆาตมาตร้ายหรือ โกรธไอ้คนที่มาทำอย่างนั้น มันเพราะว่าเขาไปทำในสิ่งที่เรารัก การให้อภัยไม่ได้มันมาจากเพราะเรารักมากไป ถ้ามองจากภาษาที่พุทธเจ้าพูดก็คือ มันมาจากคำว่าฉันทาคติ ก็คือลำเอียงเพราะรักนะ รักมากไปนี่ก็มีผลเหมือนกัน ก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะนะครับ ประการที่สองคือ เพราะไม่ชอบ อันนี้ก็ให้อภัยไม่ได้เลย อ่าก็คือมาจากโทสาคติ เพราะว่า มันมาจากความไม่ชอบดังนั้น ปัญหาการให้อภัยไม่ได้นอกจากเพราะรักมากไปก็คือฉันทาคติประการที่สองคือเพราะไม่ชอบก็คือโทสาคติ เราจึงให้อภัยไม่ได้ ประการต่อมาคือเพราะไม่รู้ความจริงก็คือโมหคติ เราให้อภัยกันไม่ได้เนี่ยเพราะเราไม่รู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเราเองหรือเรื่องราวของคนอื่นหรือเรื่องราวของสังคมเนี่ย มันมีอะไรเป็นที่มาที่ไปเขาเรียกกันว่าไม่รู้ปัญหาไม่รู้สาเหตุของปัญหาและไม่รู้ว่าปัญหานั้นจะจบตรงไหน เราจึงให้อภัยไม่ได้ นั่นคือประการสำคัญที่สามและประการสำคัญที่สี่ก็คือไม่กล้าหาญ การให้อภัยนั้นต้องใช้ความกล้าหาญทุกท่าน คนที่ให้อภัยได้เนี่ย ถ้าภาษาแบบบ้านๆเขาเรียกกันว่านักเลงพอก็คือหมายความว่า ต้องมีความกล้าหาญ การที่เราจะให้อภัยตัวเองได้การที่เราจะให้อภัยคนอื่นได้หรือแม้แต่ให้อภัยสังคมโลกได้เนี่ยเราต้องมีความกล้าหาญ ก็คือเราต้องปราศจากพยาคติคือไม่กลัว ดังนั้น เราให้อภัยกันไม่ได้เนี่ยมันมาจากสามเหตุสี่สาเหตุก็คือเพราะรักมากไปเพราะไม่ชอบเพราะไม่รู้ความจริงและเพราะไม่กล้าหาญโดยเฉพาะประการสุดท้ายนั้น อาตมาภาพผมเองอยากจะให้ทุกท่านที่รับชมรายการอยู่ในวันนี้ยึดเป็น มโนคติเลยว่าเราไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือคนอื่นเนี่ยที่สามารถให้อภัยตัวเองได้ให้อภัยคนอื่นได้เนี่ยเขาต้องใช้ความกล้าหาญกันมาก การให้อภัยไม่ได้ใช้เงิน การให้อภัยไม่ได้ใช้ความชอบ การให้อภัยไม่ได้ใช้ความโกรธเกลียดแต่เป็นการใช้ความกล้าหาญ ฉะนั้นเราลองสังเกตดูครับว่าถ้าเราจะให้อภัยใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้ความกล้าหาญขนาดไหนเชื่อมั่นเลยครับว่าถ้าท่านไม่กล้าหาญนะท่านให้อภัยไม่ได้ กล้าหาญที่จะยอมรับว่าเขาก็ผิดพลาดได้เราก็ผิดพลาดได้ นี่คือปัญหาการให้อภัยไม่ได้ เพราะรักมากไปเพราะไม่ชอบ เพราะไม่รู้ความจริงและก็เพราะไม่กล้าหาญ ดังนั้นถ้าเราอยากจะให้อภัยแล้วเราจะมีวิธีการอย่างไร พระพุทธเจ้าทรงให้หลักการในการให้อภัยคนน่ะ เมื่อรู้ว่า มันมาจากฉันทาคติโทสาคติโมหคติและพยาคติเราจึงให้อภัยไม่ได้แล้วถ้าเราจะ ให้อภัยได้เราต้องมีวิธีการ และวิธีการที่พระพุทธเจ้าท่านเสนอไว้เราสามารถใช้หลัก เรียกว่าหลักพรหมวิหารสี่ได้เลย ก็คืออะไร เพิ่มความรัก ประการที่หนึ่งเพิ่มความรัก คนที่จะวิธีการให้อภัยได้เนี่ย เพิ่มความรัก คนที่เราให้อภัยไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเรารักเขาน้อยไป ฉะนั้นถ้าเราอยากจะ ให้อภัยคนนั้น ให้เพิ่มปริมาณความรักคนนั้นขึ้นแล้วการให้อภัยจะเกิดขึ้นได้ นั่นคือสภาวะในจิตใจเขาเรียกว่าเพิ่มเมตตา ประการต่อมาเพิ่มการช่วยเหลือ เมื่อเราเพิ่มความรักแล้วความรักมันเป็นเรื่องจิตใจมันเป็นเรื่องความรู้สึกภายในมันเป็น feeling มันเป็นความรู้สึกที่เรามีต่อบางสิ่งบางอย่างหรือบางคนฉะนั้นนอกจากมีความรักแล้วเราต้อง ลงมือช่วยเหลือเขาด้วยเวลาเห็นเขาลำบากลำบนเวลาเห็นเขาเกิดความทุกข์เราก็ต้องใช้กรุณาก็คือความเขาเรียกว่าเข้าไปช่วยเหลือเข้าไปดูแลเหมือนกรณีที่เราบอกว่าเรารักคนไทยเวลาคนไทยบางคนหรือทุกคนก็แล้วแต่ที่มีปัญหาอุปสรรคเช่นปัญหาเพราะว่าภัยโควิดปัญหาเพราะว่า ไฟไหม้บ้านอย่างเงี้ยนะครับเราต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือ นี่คือบทบาทของ คำว่ากรุณา วิธีการให้อภัยเพิ่มความรัก เพิ่มการช่วยเหลือก็คือกรุณาแล้วก็ประการต่อมาคือเพิ่มความรู้สึกยินดีด้วย คนให้อภัยกันได้เนี่ย นอกจากเพิ่มความรักนอกจากเพิ่มการช่วยเหลือแล้วต้องเพิ่มความรู้สึกยินดีด้วยก็คือเพิ่มมุทิตา คนที่ให้อภัยไม่ได้เนี่ยจะยินดีไม่ได้ ฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้อภัยได้เราต้องแสดงความยินดีให้เป็น เวลาคนนั้นคนนี้ที่เรารู้จักจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ย เช่นกรณีอยู่ใน เฟซบุ๊ก คนที่เราไม่ชอบรับปริญญาหรือคนที่เราไม่ชอบได้รางวัลนั้นรางวัลนี้ เราไปกดไลค์มันก็จะเพิ่มมันก็จะลดไม่ใช่เพิ่มครับมันก็จะลดลดความเขาเรียกว่าลดความโกรธเกลียดลงได้เหมือนกัน แต่ก็อยากจะบอกว่า ทุกวันนี้เวลาเราใช้สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยบางทีก็อันตรายนะ คำพูดที่เราได้ยินอยู่ประจำก็คือคำว่าทัวร์ลง เวลา คนใดคนหนึ่งทำอะไรผิดพลาดก็ทัวร์ลงหรือคนใดคนหนึ่งพูดอะไรไม่เข้าหูเข้าตาเข้าใจก็ทัวร์ลงอันนี้มันก็เพิ่มการให้อภัยไม่ได้ฉะนั้น วิธีการจะลด นะครับลดความโกรธเกลียดให้อภัยได้นั่นเองก็คือเราก็แสดงความมุทิตาให้เป็นคนนั้นเวลาโพสต์ว่าผ่าตัดคนนั้นเวลา ไม่สบายเป็นทุกข์ ญาติเสียบ้าง เราก็แสดงบทบาทให้เป็นในโลกโซเชียลครับในโลกเรียกว่าโลกออนไลน์ อันนี้ก็สามารถ ให้อภัยได้เป็น ประการต่อมาก็คือเพิ่มการเข้าใจ เพิ่มความรักก็คือเพิ่มเมตตาเพิ่มการช่วยเหลือก็คือเพิ่มกรุณา เพิ่มความรู้สึกยินดีด้วยก็คือเพิ่มมุทิตาและประการสุดท้ายก็คือเพิ่มการเข้าใจก็คือเพิ่มอุเบกขา หมายความว่ายังไงครับก็คือหมายความว่า คนเราจะให้อภัยกันได้เนี่ย นอกจากเพิ่มในเชิงบวกแล้วเราต้อง ไม่มีบวกและลบด้วย สังเกตง่ายๆเวลา อาตมาภาพเองตัวกับผมเองอยากจะให้เราจำลองเวลาเราอยู่ในโลก เฟซบุ๊ก หรือว่า ไลน์ ไลน์กลุ่มเป็นต้นเลยเนี่ย เวลาใครบางคนโพสต์อะไรเข้ามา หรือว่า พูดอะไรเข้ามาครับ บางที เราอาจจะไม่เห็นด้วย บางทีเราอาจจะเห็นด้วย อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง ไม่ใช่ว่าไม่เห็นด้วยแล้วก็ โพสต์ต่อต้านหรือใช้คำ หยาบไปเลยหรือว่าด่าทอไปเลยที่เราเรียกกันว่าทัวร์ลง ที่จริงแล้ว บางสิ่งที่เราไม่เห็นด้วยหรือไม่ชอบเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไป ทัวร์ลงหรือทำอะไรที่เราเรียกกันว่า ระบายความรู้สึกของเราโต้แย้งไป โต้แย้งกันไปโต้แย้งกันมาก็เกิดความโกรธเกลียด จนนำมาสู่กระบวนการให้อภัยกันไม่ได้ฉะนั้นถ้าเราเห็นอะไรที่มันไม่เป็น ไม่เป็นที่ชื่นชอบหรือไม่ไม่ถูกใจเราแต่อาจจะถูกต้องก็ได้เราไม่จำเป็นจะต้องไปร่วมขบวนทัวร์ลงก็ได้เราสามารถที่จะใช้คำว่าเพิ่มการเข้าใจก็คืออุเบกขาให้เป็น วิธีการให้อภัยเนี่ยถ้าเราใช้แบบนี้เนี่ย แบบนี้พระพุทธเจ้าเองก็ทรงสรรเสริญ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเป็นการแสดงถึงความเป็นผู้ใหญ่ ความเป็นผู้ใหญ่ก็คือความเป็นผู้มีการอยู่อย่างพรหม อยู่อย่างเข้าใจ เพิ่มความรัก เพิ่มการช่วยเหลือเพิ่มความรู้สึกยินดีด้วยแล้วก็เพิ่มความเข้าใจโดยเฉพาะประการสุดท้ายนี้ อาตมาภาพเองตัวกับผมเองอยากจะเชิญชวน เราชาวโลกชาวไทยทุกวันนี้นะครับได้ใช้ตัวนี้เยอะเพราะว่ายุควันนี้ทุกวันนี้ มันมีการประสานงานกันมันมีการติดต่อกันอย่างรวดเร็ว ความไม่พึงพอใจความพึงพอใจมันถูกตอบมันสื่อสารกันรวดเร็วมาก เราต้องใช้ชีวิตใช้สติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา การใช้สติใช้สัมปชัญญะตลอดเวลาเนี่ยก็เป็นเรื่องดีแต่มันก็รวมอยู่ในคำว่าเพิ่มการเข้าใจหรืออุเบกขานั่นเอง อาตมาสังเกตเวลาอยู่ในโลกออนไลน์เช่นอยู่ใน เฟซบุ๊ก เช่นอยู่ในไลน์กลุ่มอย่างเงี้ย จะเห็นภาพเลยครับว่า คนเราทุกวันนี้มีความอดทน มีขันติมีธรรมะน้อยมาก อะไรที่ไม่พึงพอใจอะไรที่ไม่ชอบอะไรที่เห็นว่าไม่ถูกต้องตามใจตัวเอง ก็จะโพสต์โต้ตอบหรือว่าก็โต้แย้ง พอโต้กันไปโต้กันมาท้ายที่สุดก็ ไม่มีใคร ไม่มีใครดีกว่าใครเลย พูดได้ง่ายก็คือเละทั้งคู่ฉะนั้นถ้าเราจะให้อภัยกันได้เราต้องเพิ่มการเข้าใจ ประการสุดท้ายที่จะคุยในประเด็นเรื่องการให้อภัยที่แท้จริงก็คือ ประโยชน์การให้อภัย การให้อภัยเนี่ย มีประโยชน์เยอะมาก เราจะสังเกตเห็นว่าที่อาตมาภาพเองได้นำเสนอตั้งแต่ต้นว่าการให้อภัยก็คือการ เพิ่มปริมาณความรักแล้วก็ลดปริมาณความโกรธเกลียดลง แล้วก็นำมาสู่ว่า เราจะให้อภัยเราจะต้องมีเมตตากรุณามุทิตาและก็อุเบกขาให้เป็น รักมากเกินไปก็ไม่ใช่ ไม่รักเลยก็ไม่ใช่ เขาเรียกกันว่าต้องดำเนินการอยู่บนความเหมาะสมหรือทางสายกลางก็ว่าได้ถ้าเราจะตีความอย่างนั้น ฉะนั้น การให้อภัยจึงมีประโยชน์ดังนี้ ตัวผู้พูดเอง เสนอว่าการให้อภัยมีประโยชน์อยู่สามประการดังนี้ หนึ่ง ทำให้ตนไม่เสียสุขภาพจิต แน่นอนเลยคนที่ให้อภัยเนี่ยอย่าคิดนะครับว่า เรากำลังคิดร้ายต่อคนที่เรากำลังคิดถึง ในความเป็นจริงแล้ว การให้อภัยไม่ได้เนี่ยคนที่ลำบากก่อนคนที่เรากำลังไม่ให้อภัยเนี่ยก็คือตัวเราเองนั่นแหละ ฉะนั้นการให้การให้อภัยไม่ได้มันจึงทำลายสุขภาพจิต ตรงกันข้ามถ้าเราให้อภัยได้ เราจะมีสุขภาพจิตที่ดี เราจะมีสุขภาพจิตที่สงบสะอาดสว่างสงบ เพราะอะไรครับเพราะว่าจิตของเรานั้น มันสะอาด มันสว่างแล้วมันก็สงบ จะนอน จะไปไหนมาไหนจะคบค้าสมาคมกับใครมันก็โล่งมันก็สบาย มันไม่เครียดยิ่งทุกวันนี้เราจะเห็นภาพว่าอยู่ในสังคมมันเครียดกันเยอะฉะนั้นถ้าเราให้อภัยได้ประโยชน์ประการที่หนึ่งก็คือ ทำให้ตนไม่เสียสุขภาพจิต ประการที่สองก็คือทำให้คนรอบข้างมีความมีความสุข คนที่ให้อภัย ได้เวลาไปอยู่ในสังคมไหนเนี่ย จะทำให้สังคมนั้นไม่วุ่นวายจะทำให้สังคมนั้น เรียกกันว่ามีบรรยากาศแบบปกติสุข เมื่อเมื่อสังคมเมื่อครอบครัวเมื่อประเทศชาติเต็มไปด้วยคนให้อภัย ประเทศหรือสังคมหรือครอบครัวนั้นก็จะเป็น ครอบครัวที่มีความสุข คน ฉะนั้นเวลาเราคบใครเนี่ยถ้าใครก็ตามที่ เต็มไปด้วยอาฆาตมาตร้ายให้อภัยไม่ได้ รังสี หรือว่าความรู้สึกแบบนั้นเนี่ยมันจะถ่ายเทมาหาเราด้วยเหมือนกัน เหมือนที่เราเรียกกันว่าคบคบคนเช่นใดก็เป็นคนเช่นนั้นล่ะลักษณะเดียวกันเลยฉะนั้นก็คือ ประโยชน์การให้อภัยประการที่สองก็คือทำให้คนรอบข้างมีความสุข คนให้อภัยไม่ได้จะยิ้มไม่เป็นหรอกฉะนั้นคนที่ให้อภัยได้เนี่ยจะยิ้มง่ายมีความสุขแล้วบรรยาแล้วความสุขหรือการยิ้มง่ายเนี่ยมันจะถ่ายเท มาให้กับคนรอบข้างด้วยก็ทำให้คนรอบข้างมีความสุขตามไปด้วย ประการที่สามประโยชน์ของการให้อภัยก็คือ ทำให้สังคมสงบสุขได้ เราจะเห็นว่าไม่ว่าสังคมระดับประเทศชาติ หรือสังคมระดับครอบครัวสังคมระดับหมู่บ้านจังหวัดหรือตำบลเนี่ย ถ้าให้อภัยกันไม่ได้นะสงครามก็เกิด ถ้าเป็นครอบครัวก็ สงครามระหว่างพ่อแม่ ลูกหลานแต่ถ้าเป็น ระหว่างประเทศก็เห็นกันทั่วไป ฉะนั้นสงครามเกิดไม่ว่าจะเป็นสงครามระดับไหนก็แล้วแต่ล้วนมาจากการให้อภัยไม่ได้ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอ ตามที่ได้เกริ่นนำได้พูดได้นำเสนอในประเด็นเรื่องการให้อภัยที่แท้จริงก็อยากจะเชิญชวนทุกท่าน ที่อยู่ที่รับชมรายการอยู่ในวันนี้ว่าเรามาร่วมกันให้อภัยกันเถอะ สิ่งที่คนอื่นทำกับเราหรือเราทำกับใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะ ยากเย็นขนาดไหนยิ่งใหญ่ขนาดไหนหรือเล็กน้อยขนาดไหน อาตมาเชื่อว่าผมเองเชื่อว่าเราสามารถให้อภัยกันได้ เพราะว่าถ้าเราสามารถให้อภัยกันได้แล้วตัวเราเองก็มีความสุขคนรอบข้างก็มีความสุขแล้วที่สำคัญมาก สังคมโลกประเทศชาติก็จะสงบสุขตามไปด้วยก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมให้อภัยกัน ก็ขออำนวยพรทุกท่านที่รับชมในรายการในวันนี้เจริญพรสาธุ การให้อภัยจึงมีประโยชน์ดังนี้ ตัวผู้พูดเอง เสนอว่าการให้อภัยมีประโยชน์อยู่สามประการดังนี้ หนึ่ง ทำให้ตนไม่เสียสุขภาพจิต แน่นอนเลยคนที่ให้อภัยเนี่ยอย่าคิดนะครับว่า เรากำลังคิดร้ายต่อคนที่เรากำลังคิดถึง ในความเป็นจริงแล้ว การให้อภัยไม่ได้เนี่ยคนที่ลำบากก่อนคนที่เรากำลังไม่ให้อภัยนี่ก็คือตัวเราเองนั่นแหละ ฉะนั้นการให้การให้อภัยไม่ได้มันจึงทำลายสุขภาพจิต ตรงกันข้ามถ้าเราให้อภัยได้ เราจะมีสุขภาพจิตที่ดี เราจะมีสุขภาพจิตที่สงบสะอาดสว่างสงบ เพราะอะไรครับเพราะว่าจิตของเรานั้น มันสะอาด มันสว่างแล้วมันก็สงบ จะนอน จะไปไหนมาไหนจะคบค้าสมาคมกับใครมันก็โล่งมันก็สบาย มันไม่เครียด ยิ่งทุกวันนี้เราจะเห็นภาพว่าอยู่ในสังคมมันเครียดกันเยอะฉะนั้นถ้าเราให้อภัยได้ประโยชน์ประการที่หนึ่งก็คือ ทำให้ตนไม่เสียสุขภาพจิต ประการที่สองก็คือทำให้